พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก6 7 6
โอ้ย
7ฟังอีกครั้งนะคะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
รางวัลเลขท้าย 2ตัวงวดประจำวันที่1
เลิกซื้อเหอะแม่ ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ตั้ง80โอกาสที่จะถูกเลขท้าย2ตัวก็มีแค่1 ใน 100อ่ะ ต่อให้ถูกขึ้นมาก็ได้แค่ 2,000 โดนหักไป 3% เหลือแค่ 1,940
แบงค์เงียบก่อน รางวัลที่หนึ่งจะออกแล้วนี่ถ้าถูก5ใบเนี่ย30 ล้านเลยนะ
แต่ความน่าจะเป็นที่แม่จะได้รางวัลนี้มันแค่1 ในล้านเองนะ
บาทค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ของแม่เลขอะไรอ่ะ
021846
รางวัลที่1เลขที่ออก0 2 1
นี่มัน1 ใน 1,000
8
1 ใน 10,000 4 4 4
สี่
4 4
สี่
4 4 4
4
หัวใจแม่จะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
6 6 6
0
6
ฟังอีกครั้งนะคะ 0 2 1 8 4 0
โอ้ย นี่เมื่อกี้แม่นึกว่าจะถูกแล้วนะเนี่ย ลุ้นจนปวดหลังไปหมดเลยอ่ะ
แบงค์ว่าแม่เลิกซื้อเหอะ เดือนนึงก็ได้ค่ายาอยู่นะ
แต่ให้แม่ลุ้นบ้างมันก็ สนุกดีนะลูก
เอางี้ ถ้าแม่อยากลุ้นน่ะ เหลืองวดละใบพอนะ
ใบเดียว มันก็ไม่พอที่จะเลิกซักผ้าหรอกนะลูก
แบงค์คุยกันก่อนดิ แกใจเย็นๆนะ คือ เราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อะ
เราก็ต้องแย่งทุนกันอย่างนี้จนจบม.6 อ่ะ เราก็ต่างคนต่างอยู่เหอะ ก็เหมือนที่เราเคยบอกแก เราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับแก เพราะสุดท้ายมันก็ต้องมีคนที่เสียใจสองคน แล้วตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วไง
ขอเชิญหมายเลข 031 ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ ขอเชิญหมายเลข 311 ที่ช่องบริการ
นี่เรามาตั้งแต่ตี 5แล้วนะแม่
ค่ะ
ยังต้องมานั่งรอ4 ชั่วโมงเลย
นานก็ต้องรอลูก
แม่ คราวหน้าเราลองไปเอกชนกันไหม
โอ้ย ไม่ต้องหรอกลูก แม่ว่ามันแพงเสียดายเงินเปล่า
แต่หมอเขาบอกไม่อยากให้แม่นั่งนานขนาดนี้ไง แล้วอย่างนี้จะหายไหมเนี่ย วันจันทร์หน้าก็ต้องมารออีก
ๆแม่ว่านะ แบงค์ไปเรียนก่อนดีกว่าลูกปะ ไปสายบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวครูเขาจะว่าเอานะ โรงเรียนเขาอุตส่าห์ให้ทุนเราเรียนเราก็ต้องทำตัวดีๆหน่อย
แม่ม.5 แบงค์ไม่ได้ทุนแล้วนะ ครูเขาเลือกให้ทุนเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนเขาเก่งกว่าแบงค์
<laughs> ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ลูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วนี่มันอีกหลายเดือนนะกว่าเราจะต้องจ่ายค่าเทอมอ่ะ เดี๋ยวแม่ลองหาเองได้ลูกแบงค์ไม่ต้องเครียดลูก
เราจะไม่เอาทุนแล้วนะ
ทำไมวะ
พอดีพ่อเราเพิ่งถูกหวยงวดล่าสุดอะ ก็เลยได้เงินมาเยอะพอจ่ายค่าเทอมเราแล้ว
หวยเนี่ยนะ รางวัลที่เท่าไหร่กี่ใบ
อืมก็ ถูกหลายรางวัลเลยนะแต่เราจำไม่ได้อะแบบมัน พ่อเราซื้อมาหลายใบ เอาเป็นว่า เราแค่ไม่อยากแย่งทุนกับแกแล้วอะ เราเหนื่อย อีกอย่าง ทุนนี้ มันก็เคยมีเจ้าของอยู่ก่อนแล้วนี่
งั้นวันไหนถ้าลินอยากซักผ้า ส่งมาที่บ้านเราได้นะ เดี๋ยวเราซักให้ฟรี ถือเป็นการตอบแทนที่ลินให้ทุนเราอะ
ซักผ้าเนี่ยนะ
เรา ขอบคุณนะ
อยากเห็นเกรซเป็นนางเอกบ้างวะ
จริงๆเกรซก็น่ารักไม่แพ้แคลร์เลยนะ รอบนี้อาจจะได้ก็ได้
แกพูดแบบนี้ เราหึงได้ปะ หึงเกรซ ไม่ได้หึงแก <laughs> ไป จะกลับบ้านยัง วันนี้ไปส่งบ้านได้ปะ ขี้เกียจกลับรถเมล์ว่ะ
ไปดิ เดี๋ยวแบงค์จะช่วยแม่เองนะ
แบงค์ แกมีอะไรหรือเปล่า
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลิน แกสอนเราทำหน่อยดิ
รายการนี้คือส่วนของค่าผ่าตัดกระดูกสันหลังผ่านกล้อง แพ็กเกจนี้จะรวมค่าห้องพักส่วนตัวแล้วค่ะ รบกวนญาติเซ็นรับทราบแล้วก็ติดต่อการเงินวันที่ออกจากโรงพยาบาลด้วยค่ะ
เราอยากหาเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดแม่ให้ได้เร็วที่สุด แกพอมีอะไรให้เราช่วยไหมลิน
แกแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าอยากทำแบบเนี้ย
อะไรก็ได้ บอกมาเลย
แบงค์ แบงค์ไปไหน
เออมึงลงมาก็ดีแล้ว ของแม่มึงอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ย
แบงค์
โอ๊ยสัส
แบงค์ แบงค์ อะไรกันอะ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มึงจ้างไอ้พวกเหี้ยนั่นมาพังร้านกูใช่ปะ กูจำเบอร์มันได้ มันโทรหามึงเมื่อกี้
แบงค์ มึงใจเย็นก่อนนะเว้ย กูแค่อยากให้มึงมาช่วยกูอะ ส่วนเรื่องแม่มึงอะกูไม่ตั้งใจ
แม่ มึงไม่ได้หน้าฟาดพื้นใครขยับไม่ได้ มันคือแม่กู
แต่เรื่องแม่มึงกูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเว้ย กูไม่รู้เว้ย แบงค์ แบงค์
พวกเราอยากชวนแกมาทำข้อสอบ GAT PAT
ทำข้อสอบเหรอ แบบเอสติกอะเหรอ
ลูกค้า GAT PAT มีเยอะกว่าเอสติกตั้งหลายเท่า เราลองคิดดูแล้ว ว่าถ้าครั้งนี้สำเร็จอะ พวกเราจะได้เงินหลัก10 ล้านเลยนะเว้ย
แต่ GAT PAT กับเอสติกมันไม่เหมือนกันนะเว้ยแบงค์ นี่มันต้องทำข้อสอบพร้อมกันทั้งประเทศอะ แกจะเข้าไปทำข้อสอบก่อน แล้วก็ออกมาส่งคำตอบให้คนอื่นอะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะเว้ย
เป็นไปได้ดิลิน ถ้าเราได้เห็นข้อสอบก่อนเวลาสอบจริง
ถ้าแกอยากได้เงินอะ แกเอาส่วนแบ่งเอสติกของเราไปก็ได้นะเว้ย
เงิน2 ล้านน่ะ มันแค่ต่อชีวิต แต่10 ล้านน่ะ มันทำให้ชีวิตพวกเราสองคนเป็นอิสระได้เลยนะเว้ย ช่วยเราเถอะนะ เงินก้อนนี้สามารถทดแทนอนาคตที่พังไปแล้วอะ แล้วแกก็ยังช่วยพัฒน์กับเกรซได้ด้วย เรารู้นะว่าแกไม่อยากทำแล้วอะ แต่เราขอได้ไหม ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
มันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆใช่ไหมแบงค์
มันจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ เราสัญญา
เราว่าคำตอบมันเกินมา ไหนเราขอดูหน่อย ไหนแกลองท่องคำตอบให้เราฟังใหม่อีกรอบนึงดิ
แต่แผนเราเลทมา40 นาทีนะลิน
งั้นแกก็รีบท่องดิ
มึงก็ท่องไปดิวะ
แบงค์
41323 32343
นี่แกไม่ได้จำออกมาเลยใช่ปะ
เราไม่มีเวลา
แล้วแกมาโกหกว่าจำได้เนี่ยนะ เราจะโทรหาพี่มิวสิก เราจะบอกว่าไม่มีคำตอบให้ลูกค้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนลิน ถ้าเราหยุดตอนนี้ สิ่งที่ทุกคนทำมาทุกอย่างมันจะเสียไปฟรีๆแต่ถ้าเราเดินหน้าต่อไป ทุกคนก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะเว้ย
นี่มันไม่ใช่แค่โกงข้อสอบอะนะ แกกำลังโกงลูกค้าตัวเองนะเว้ยแบงค์
แต่พวกมันคือเด็กรวยไงลิน เงิน 50,000 ไม่แค่เศษเงินของพวกแม่งเข้าใจปะ สิ่งที่แกควรแคร์คือพวกเรา ว่าทำยังไงให้ได้เงินกลับมาเหมือนเดิม
แต่นี่มันชีวิตของเด็ก800คนเลยนะแบงค์
ลูกค้าพวกนั้นเขาโกงมาวะ ในเมื่อมันเลือกที่จะใช้ทางลัดแล้วอ่ะ มันก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นป่ะ ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงอ่ะ แกก็ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกสบายๆอยู่ดี
มันไม่เกี่ยวเลยแบงค์
เกี่ยวดิว่าทำไมจะไม่เกี่ยวอ่ะ ถ้าแกไม่มีที่เรียน แกไม่มีเงิน ยังคิดอย่างนี้อยู่ปะวะ
แกไม่รู้ตัวเลยเหรอวะว่าแกกำลังทำผิดอยู่อะ
รู้ดิวะทำไมจะไม่รู้อะ เราวางแผนนี้มา3 เดือน ก็จะหาวิธีรวบรวมพวกแกให้มาช่วย ก็จะสืบเจอเรื่องที่โรงพิมพ์ แต่เรามาเกินจุดที่กลับไปคิดแล้ววะ
เดี๋ยวนะ มึงหมายความว่าไง ที่บอกว่าจะหาวิธีรวบรวมพวกกูมาช่วยอะมึงก็รู้นี่ว่าพวกกูจะไปเรียนต่อหลังเอสติก ทำไมกูต้องมาช่วยแผนมึงอีกรอบวะ มึงเป็นคนปล่อยข่าวให้คะแนนเอสติกไม่ cancel ใช่ปะ
ที่กูทำอ่ะ ก็ไม่ต่างจากที่มึงทำกับกูหรอก ไอ้แบงค์ เข้าใจความรู้สึกกูยัง มึงเข้าใจกูยังไอ้พัด เหี้ย ความรู้สึกที่มึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอะ นอกจากต้องโกง ดีแค่ไหนละเหี้ยพัด ที่กูไม่ส่งคนไปเล่นพ่อเล่นแม่มึงมั่งอะ ตอนนั้นมึงอยากให้กูไปช่วยสอบเอทิกใช่ป่ะ ตอนนี้กูต้องการมึง มาช่วยกูขโมยข้อสอบแกะบ้างไง เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วเว้ยพัด มึงเดินหน้าต่อไปกูเหอะ แล้วชีวิตเนี่ย มึงไม่ต้องมีพ่อมาคอยบงการละ
เอ้ย